You could be my new thing.
ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่เกม LINE Rangers Thailand Season สาม กันอีกแล้วนะครับผมและในวันนี้นะครับผมเองก็จะมาทำการรีวิวไม่ใช่การรีวิว Ranger นะฮะแต่เป็นการรีวิวผู้พิทักษ์นั่นเองซึ่งผู้พิทักษ์ในวันนี้ที่ผมจะรีวิวนะฮะนั่นก็คือนกไฟ Phoenix นั่นเองนะครับเพราะว่าพวกตัวโซน่าพวกวิลสันเอ่อหรือ เอช บี อะไรพวกนี้น่าจะมีกันเยอะแล้วหรือทุกคนเนี่ยก็อาจจะทราบกันแล้วนะครับว่า skill เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับแล้วคือตัวละครเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับเวลาลง พี วี พี นั่นเองวันนี้นะครับผมเองก็เลยเอามารีวิวเจ้าตัวนกไฟดีกว่านะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะยังไม่มีเพราะเจ้าตัวนกไฟนะครับมันจะตียากนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะเกิดช้านะครับต้องรอประมาณห้าวันหรือเจ็ดวันไม่รู้จำไม่ได้นะครับต้องรอเกือบเป็นอาทิตย์นะครับถึงจะเกิดทีหนึ่งนั่นเองนะครับก็ไปไปรีวิวกันเลยนะครับอันนี้กิลของ ไอ ดี หลักนะครับก็จะอยู่กิลญี่ปุ่นนั่นเองนะครับขออนุญาตกด login ก่อนนะชึบโอเคเดี๋ยวไปดูผู้พิทักษ์กันนะครับอ๋อถ้าใครเนี่ยยังไม่ทราบเกี่ยวกับผู้พิทักษ์ต่างๆเนี่ยว่าเวลาตีเนี่ยควรใช้ Ranger แบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับถ้ามีคนสนใจกันเยอะเนี่ยผมเองจะทำคลิปออกมาพูดอีกทีนึงนะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันต้องจัดทีมไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นโซน่าเนี่ยโซน่าเนี่ยเราจะจัดอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสายความว่องไวนะฮะสายความว่องไวเนี่ยพลังป้องกันเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะครับส่วนมากจะเป็นอัตราการหลบหลีก skill นะครับแล้วก็อัตราการหลบหลีกซะมากกว่านะครับอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ต้องจัด Ranger เพื่อไปทำ damage ให้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับแล้วต่อมาก็ทูทังกี้นะฮะทูทังกี้เป็นสายพลังเราต้องใช้อะไรตัวตีนะครับเราก็ไปดูก่อนว่าสายพลังเนี่ยมันเกาะป้องกันอะไรบ้างคือผมเองเนี่ยก็จะศึกษาเทคนิคตรงนี้นะครับถ้าใครอยากจะทราบเนี่ยก็อ่ะคอมเมนต์บอกกันไว้เยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาพูดให้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยควรจัดทีมแบบไหนนะครับถึงจะทำ damage ได้แล้วก็ทำ damage ได้ดีเพราะว่าบางตัวเนี่ยแทบตีกันไม่โดนหรือตีกันไม่เข้านั่นเองนะครับอย่างเช่นอาจตัวปัญหาก็มีแม่มดนะครับ เอช บี นะครับ Thunder นะครับนกไฟ Phoenix นะครับแล้วก็ปิงโก้นั่นเองนะครับพวกตัวปัญหาอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมเองก็จะมาทำการรีวิวเจ้านก Phoenix นั่นเองนะครับก็เพิ่งได้เมื่อกี้นั่นเองนะครับก็มาดูกันนะครับเจ้านก Phoenix นะครับก็จะเป็นสายไหวพริบนะฮะความเร็วในการโจมตีเนี่ยเร็วมากนะครับส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยช้านั่นเองนะครับพลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับพลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสามร้อย ส่วนพลังป้องกันนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับผมก็โหถือว่าโหดพอสมควรเลยส่วนทักษะหรือ skill ของมันเนี่ยอันแรกคืออะไรเอ่ยเสียงกรีดร้องนะครับทำให้พลังโจมตีของศัตรูในขอบเขตเนี่ยถูกกำหนดลดลงอ๋อ ก็คือเมื่อมันออกกรีดร้องเสียงออกมานะครับมันจะเหมือนออกคือ skill มันจะคล้ายๆเหมือนกับเจ้าออก Queen of Pain ในเกม Dota ทู นะครับถ้าใครไม่รู้จักลองไปค้นหาใน Google ดูนะครับมันจะเป็นแบบเออเหมือน ulti ของ Queen of Pain นะฮะกรีดร้องออกมานะครับเป็นเออเหมือน Sonic เหมือน Sonic อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นคลื่นเสียงนั่นเองแล้วก็จะทำให้พลังของศัตรูเนี่ยลดลงนะครับผม ส่วน skill ต่อมานะครับนั่นก็คือพายุเพลิงนั่นเองนะครับบินไปด้วยความเร็วสุดยอดนะครับจนไฟเนี่ยลุกขึ้นและสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องให้แก่ศัตรูในขอบเขตที่กำหนดโอ้เป็นการเออเป็น skill ที่แบบยังไงแบบพุ่งไปข้างหน้าแล้วถอยกลับมานะครับแล้วตรงพื้นเนี่ยมันก็จะมีเปลวไฟขึ้นมานั่นเองนะครับส่วนศัตรูเดินมาเนี่ยมันก็จะโดน damage เรื่อยๆนะครับโอเคนะครับเมื่อพูดตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูใน พี วี พี กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่นิวเนี่ยเรียกเรียกศัตรูหรือเรียกเพื่อนมาช่วยยังไงนะครับในการ พี วี พี นะครับคือหนึ่งอย่างแรกเนี่ยเราต้องมีกิลนะครับและสองเนี่ยเราต้องตีพวกผู้พิทักษ์เนี่ยให้ตายให้ครบตามจำนวนนะครับถ้าเป็นหนึ่งดาวเนี่ยให้ตีครบสิบครั้งนะครับถ้าเป็นสองดาวเนี่ยตียี่สิบถ้าเป็นสามดาวตีสี่สิบนะครับอะไรประมาณนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้คือจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็เออประมาณนั้นนะครับเนี่ยถ้ามีผู้พิทักษ์เนี่ยเราก็กดเรียกมาช่วยได้นะครับเมื่อเราเรียกมาช่วยเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเวลา reset ของมันนะครับก็จะมีบอกนะครับช่วยเหลือเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ต้องรอเวลาอีกสิบหกชั่วโมงนะครับถึงมันจะเกิดมาช่วยเราใหม่นั่นเอง Phoenix เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยหนึ่งดาวเนี่ยแม่งน่าจะช่วยอะไรไม่ได้มากนะเพราะว่าเจอกับ พี วี พี แต้ม สองพันแปดร้อย นะครับน่าจะโหดอยู่นะก็ไปลุยกันเลยนะครับผมโอเคส่วนอ่าผู้พิทักษ์เดี๋ยวมันก็จะออกมาเองนะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ออกมาแล้วนะฮะ Phoenix มันบินนะครับถ้ามันบินเนี่ยจะไม่ค่อยโดน damage นะฮะถ้าฝั่งศัตรูไม่มีตัวโยนนะฮะมีปะวะไม่มีว่ะไอรอนมูนตีไม่ถึงนะฮะส่วนเจ้าออโคนี่ดวงดาวก็ตีโดนนะแต่ตีไม่ค่อยโดนเยอะนะครับโอ้ย Phoenix จะตายแล้วยังไม่ได้ใส่ skill เลยเออนี่ Sonic Wave ไปนี่เห็นไหมฮะก็จะมีไอคอนนะฮะลด damage อยู่บนหัวนั่นเองนะครับผมอืมโอเคปุ๊บอีก skill นึงเอ้า <laughs> Phoenix กูตายแล้ว ถือว่าไม่ต้องเรียกมาช่วยก็ได้นะครับเพราะว่าฝั่งศัตรูไม่มีตัวแท้งถึกๆเลยนะ เมื่อกี้เราเห็นแค่ skill เดียวเองนะครับยังไม่เห็น skill เท้าไฟของมันนะ <laughs> เมื่อกี้เห็นแค่เออขึ้นพลังเสียงนั่นเองนะครับผม แต่เราก็เห็นไอคอนแล้วนะก็จะคล้ายๆเหมือนเบียงโก้นะครับเวลาเบียงโก้มันใส่ skill เนี่ยมันก็จะมีรูปดาบหักอยู่บนหัวนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับลด damage นั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นนะเออสำหรับตัว Phoenix นะครับก็คือมันหนึ่งดาวนะครับเลือดไม่ค่อยเยอะนะครับถ้ามันเป็นสองดาวหรือสามดาวเนี่ยอาจจะอยู่ได้นานขึ้นเพราะว่าในโหมด พี วี พี ของผมเนี่ยคือมันเจอแต่ระดับยากๆไงเออพวก สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย ขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็เลยโดน damage หนักนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมเองก็พยายามไต่อันดับไปสู่ระดับเพชรอยู่นะครับขี้เกียจเอา ruby มากดแลกนั่นเองนะฮะก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอซ้ำอีกทีหนึ่งนะเพื่อความที่เราจะได้เห็นชัดขึ้นนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นโอเคนี่ประมาณนี้ปุ๊บอ่ะผู้พิทักษ์ออกมาช่วยนะครับคือตัวมันเนี่ยจะบินสูงกว่านะครับแล้วตัวมันก็จะใหญ่นะครับรูปลักษณะเนี่ยมันเท่คือฝั่งศัตรูเนี่ยมันจะตีไม่โดน Phoenix นะครับถ้าเป็นตัวที่ตีใกล้ นะครับแล้วก็เป็นตัวที่ตีไกลแบบไม่ใช่โยนของนะครับอันนี้คือเข้าใจไหมไอ้พวกโยนของก็หมายถึงเอ่ออย่างเช่นโคนี่ดวงดาวนะครับที่มันจะโยนของใส่หรือว่าปาใส่นั่นเองนะครับและไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ผู้บังคับบัญชาการเนี่ยก็สามารถตีโดนเอ่อ Phoenix เราได้นะครับหรือว่าเป็นตัวผู้พิทักษ์ที่บินนั่นเองเวลาเราไปลง guild raid นะฮะแล้วเจอผู้พิทักษ์ที่มันบินเนี่ยคือให้จัดทีมเป็นแบบเอ่อสายตีไกลแบบโยนนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะครับก็มีเอ่อ ผู้บังคับบัญชาการนะครับผมแซลลี่ขุนนางนะครับโคนี่เทพีแห่งดวงดาวนะครับเอ่อเทพีอ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็เอ่อไอตัวเนี้ยไอตัวบาวเนี่ยฮะไอตัวบาวเนี่ยฮะแล้วก็บาวมังกร นะครับผมที่ผมจัดบ่อยๆนะอลิสขาล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็พวกตัวตีไกลๆที่มันโยนๆนะฮะส่วนไอตัวไอรอนมูนเนี่ยไม่สามารถตีโดนพวกที่มันบินได้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะก็ยังไงถ้าใครสงสัยนะครับเกี่ยวกับการตีผู้พิทักษ์มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามทิ้งไว้ได้นะครับถ้าผมเห็นว่ามีคนถามเยอะนะครับผมเองก็จะอ่าทำคลิปออกมาอธิบายให้ละเอียดยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับกิลด์อื่นๆได้นั่นเองเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าผู้พิทักษ์ตัวนี้ต้องตียังไงบ้างนะครับถึงจะได้ damage เยอะๆนะครับยังไงผมเองก็พอช่วยได้นะครับส่วนตัวผมเองก็ศึกษามาพอสมควรนะครับก็พอช่วยได้บ้างเล็กน้อยนะครับไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับยังไงวันนี้ก็อ่ะรีวิวผู้พิทักษ์ Phoenix ไปเรียบร้อยแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับถ้ามีอะไรสงสัยนะยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็จะ ห้าหมื่น sub แล้วนะก็สู้ต่อไปนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย